เขยแขก หกสิบเอ็ด ปีแต่งสาวศรีลังกา ชีวิตล่าสุด ต้นสุชาติ วัยเกษียณ แต่ไม่แก่ หล่อกว่าตอนอายุ สามสิบ เชื่อว่าแฟนเพลงยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จัก สุชาติ ชวางกูร ในฐานะนักร้องชายคนแรกและคนเดียว ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนักร้องสมัครเล่นยอดเยี่ยม แห่งราชอาณาจักรไทย สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ถัดมาไม่นาน ชายหนุ่มคนนี้ก็สามารถทำให้ทุกคนจดจำได้อีกครั้ง หลังออกอัลบั้มชุดแรกที่ชื่อว่าสายธาร กับค่าย อี เอ็ม ไอ ประเทศไทย ด้วยเสียงอันหล่อเหลาและหวานซึ้งตรึงใจผลักดันให้เขากลายเป็นศิลปินนักร้องที่ฮอตที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้น บทเพลงดังอย่างใจรัก ภวังค์รัก ดั่งเม็ดทราย เหมันที่ผ่านพ้นไป ถูกเปิดอย่างถี่ยิบในทุกคลื่นวิทยุ จนวัยรุ่นร้องตามกันได้ทั้งประเทศ ระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีจวบจนปัจจุบัน สุชาติ ชวางกูร เจ้าของฉายาต้นฉบับนักร้องเสียงหล่อ มีอัลบั้มออกมาทั้งหมด สิบหก ชุด รวมกว่า สองร้อย เพลง ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปจากวงการดนตรีทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันแสนงดงาม ผ่านหลากหลายบทเพลงไพเราะให้ย้อนระลึกถึงวันวาน แต่เขาคนนี้ก็ได้หายจากวงการนานกว่า สิบ ปี กลับมาให้หายคิดถึง กับต้นสุชาติ ชวางกูร นักร้องระดับตำนาน อดีตนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย แม้ว่าตัวจะห่างหายไปจากวงการเพลงไปนานนับ สิบ ปี แต่บทเพลงของเขาหลายๆเพลงยังคงโด่งดังข้ามเวลาจนถึงทุกวันนี้และเชื่อว่าช่วงเวลานับสิบปีที่เขาห่างหายไป สร้างความคิดถึงให้กับแฟนเพลงหลายๆคน ล่าสุดรายการเจาะใจดึงตัวต้นสุชาติมาสืบเสาะเกาะติดชีวิต หาข้อเท็จจริงว่าเพราะอะไรเขาตัดสินใจหันหลังให้กับวงการ พร้อมเผยเรื่องราวชีวิตอีกด้านที่เขาได้ทำมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา คือการไปช่วยเหลือให้กำลังใจแก่ทหารและตำรวจที่ชายแดนอีกเยอะเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมอยากมาทำกิจกรรมอยากช่วยเหลือ ตั้งแต่วันนั้นผมไปให้กำลังใจทหารตำรวจอย่างต่อเนื่อง โดยที่ทำไปเงียบๆไม่ออกสื่อ และเมื่อสองปีที่แล้ว เจ้าตัวยังได้เผยภาพน่ายินดี ที่ทำเอาแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีและอวยพรกันยกใหญ่ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงบนเฟซบุ๊ก ทำเอาคนที่ติดตามเฟซบุ๊กเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมายภายหลังจากที่ทางด้านนักร้องดัง ต้นสุชาติ ชวางกูร ได้มีการโพสต์ภาพตนเองกับหญิงสาวคนหนึ่ง พร้อมกับข้อความระบุว่า ขอเชิญร่วมยินดีกันหน่อยนะครับ มาแต่งงานไกลถึงศรีลังกา อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านั้นทางด้านของนักร้องดัง ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยว่า การเดินทางไปประเทศศรีลังกาครั้งนี้ ก็เพื่อจะไปทำพิธีทอดกฐินซึ่งบางส่วนก็เชื่อว่าการโพสต์ข้อความชวนเซอร์ไพรส์ถึงเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้นั้น น่าจะเป็นการเล่นมุกของเจ้าตัวมากกว่า